สวัสดีจ้า พบกับช่อง Ying Kob Lunla เดี๋ยววันนี้ค่ะ กบจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว หลังแคมมารินนะคะ ซึ่งเป็น มีสะพานยื่นออกไปกลางแม่น้ำนะคะ ยื่นออกไปกลางแม่น้ำคล้ายๆกับหนองคาย คล้ายๆกับประเทศจีน แต่ไปดูซิว่าเขาจะเหมือนกับของเราหรือเปล่า หรือจะเหมือนกับประเทศจีนหรือเปล่า ใน Moscow นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะคะ เป็นสวนสาธารณะค่ะ อยู่ด้านหลังแคมมาริน วิธีการเดินทางก็นี่เมโทรนี่เดียวนี้เลย เมโทรเดียวกับที่ไปเที่ยว แคมมารินหรือจัตุรัสแดงเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันเลยนะจ๊ะ ไปดูกันว่า มันจะสวยงามขนาดไหนและแปลกตาขนาดไหนไปดูกันเลยจ้า เดี๋ยวเพื่อนๆก็เดินเข้ามาในบริเวณของ จัตุรัสแดงนะคะเดี๋ยวบริเวณของแคมมารินนะคะ ซึ่งด้านขวามือเราก็จะเห็นพิพิธภัณฑ์ของจัตุรัสแดง นะคะ แล้วก็ ซ้ายมือก็จะเป็นห้างกุมนะคะ เดินตรงไปเลยค่ะ ด้านขวามือก็จะเป็นกำแพงแคมมารินนะคะ เดินมาให้สุดเลยนะคะ สุดทางเขาเรียกว่าพระ มหาวิหารเซนต์เบซิลนะคะ เราก็เดินเลาะไปข้างๆมหาวิหารเบซิลเลยจ้า เดินไป จนถึงด้านหลังของ โบสถ์หัวหอมนี่เลยนะคะ พวกเราคนไทยเราชอบเรียกว่าโดมหัวหอมหรือโบสถ์หัวหอมนะคะ เดินไปด้านหลังเลยนี่ ตอนนี้เรามาถึงด้านหลังแล้ว เราก็จะรอข้ามถนนเพื่อจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ หรือว่าปาร์ค เราก็จะเดินเพื่อไป ดู ความสวยงามในสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ จริงๆแล้วในสวนสาธารณะนี่มีทั้งร้านอาหาร มีทั้งเวทีในการแสดง มีทั้ง พิพิธภัณฑ์ต่างๆให้เราดูด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เขาไม่ได้เปิดให้เราดูนะคะ สวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ ก็จะประดับประดาด้วยต้นไม้นะคะ แล้วก็ ที่นั่งให้เราได้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ มีที่พักผ่อนหย่อนใจเวลาที่เรา มาเที่ยวในสวนสาธารณะนี้ แล้วเราก็มีจุดมุ่งหมายก็คือจะเดินไปสกายวอล์กนะคะ อันนี้เป็นทางเดิน นะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินดูชมทิวทัศน์ด้าน ขวามือก็จะเป็นด้านหลังของแคมมารินนะคะ เห็นไกลๆนั่นนะคะ นี่แล้วก็เราก็จะเดินไป เรื่อยๆนะคะสกายวอล์กนี้ก็จะยื่นออกไปในแม่น้ำนะคะ มีความงดงาม แต่ช่วงนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะ เปลี่ยนเป็นฤดูใบไม้ เปลี่ยนสีแล้ว จะพามาสวนสาธารณะด้านหลังของ แคมรินนะ เป็นสตาร์วอล์กนี่ เดี๋ยวให้ดูตรงโน้นไหม นี่ที่เราจะเห็นนี่ตรงนู้นไกลๆนู่นนะคะ ยื่นออกไปกลางแม่น้ำเลยค่ะ นี่แล้วก็เดี๋ยวเราไปเดินไปจุดมุ่งหมายคือตรงนู้นเลยนะคะ คนไปดูกันเยอะแยะเลยสกายวอล์กดูซิว่าเราไปดูแล้วมันจะเหมือนกับ ประเทศไทยหรือประเทศจีนหรือเปล่านะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นสกายวอล์ก ไม่ได้ถ่ายเลย เป็นสกายวอล์คครับ มีน้ำมีเรือ เยอะตรงนี้เป็นสวนสาธารณะสกายวอล์ค แต่ว่าที่พื้นตรงนี้มันเป็นพื้นไม้เพราะว่าข้างล่างมันมีคนไง ถ้าเงยขึ้นมาถ้าเป็นกระจกมันก็จะเห็นหมดอะนะ ยื่นออกมาเยอะอยู่นะ มีเรือด้วย ครับ นี่สกายวอล์ค สวนสาธารณะแห่งใหม่ มีแบบว่าสกายวอล์กยื่นออกมาตรงแม่น้ำด้วย นี่ด้านหลังก็จะเป็นทิวทัศน์ ก็มาเที่ยวกันเยอะแยะเลย เราก็จะเห็นบ่อทอง แล้วก็ แคมริน แต่ว่าสกายวอล์คที่นี่จะไม่เป็นกระจกนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นกระจกเพราะด้านล่างจะเป็นนี่ เป็นรถค่ะ เห็นไหมด้านล่างจะเป็นรถ แล้วก็มีคนเดิน แล้วก็มีเรือแล่นผ่าน เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ทำเป็นกระจก ทำเป็นแบบทางยื่นออกมาเฉยๆ ไม่ได้เป็นกระจกเหมือนแบบว่าประเทศจีนหรือประเทศไทยเราที่หนองคายไม่ใช่นะจ๊ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นพื้นไม้ แต่ก็มีกระจกข้างๆ นะ สามารถที่จะ เดินแม่น้ำได้ ดูแม่น้ำได้ ตรงนี้ก็จะเป็น รถ เพราะนั้น เขาก็เลยจะไม่ทำเป็น กระจกใสๆด้านล่าง ก็เลยเป็นไม้ สามารถที่จะเป็นมีท่าเรือขึ้นตรงนี้ได้นะคะ ลงเรือขึ้นท่าเรือได้ มีท่าเรือล่องเรือได้ แต่ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้ว บรรยากาศของสกายวอล์คคนมาเที่ยวกันเยอะ เพราะตอนนี้มันติดกับแคมรินเลยนู้น เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ความสวยงามของ สะพานที่ยื่นออกไปในแม่น้ำนะคะ เป็นไงบ้าง สวยไหม สวนสาธารณะ แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดู เขาเรียกว่าฤดูเปลี่ยนสีใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว เป็นเริ่มผลัดใบแล้วนะ ก็เลยแบบ ก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดช่วงที่ เป็นฤดู หน้าร้อน มันก็จะมีดอกไม้เยอะแยะเลยในสวนสาธารณะนี้ ซึ่งในสวนสาธารณะนี้เนี่ยจะมีสถานที่ท่องเที่ยวก็คือมีประวัติ มี ร้านอาหาร มีร้านกาแฟ มีสถานที่ที่เขาใช้ การแสดงกลางแจ้งนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บาย
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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 แล้วกดติดตามให้กับช่อง Ying Kob Lunla แล้วท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ